จากที่พี่นอยโพสต์ไปว่าอยากจะชวนพี่แพร R1 นะครับมาดินเนอร์กับพี่นอยสักหนึ่งวันนะครับอยากจะบอกความในใจก่อนคือพี่นอย เอฟ ซี พี่แพรมาแบบโคตรนานนะครับผมแล้วก็ติดตามมาโคตรนานแล้ววันนี้มีโอกาสได้กินข้าวดินเนอร์กันก็เลยรู้สึกตื่นเต้นมากเอาจริงถ้าไม่มีแฟนนะจีบแพรไปแล้วเนี่ย Photoshop ได้
ใช่ได้หมดเลยอีลาสนู่นนี่นั่นได้หมด
แล้ว แต่งงานได้ไหมครับแต่งงานได้
ขอเลยไหมคะอ่ะไหนแหวนล่ะ
เดี๋ยวถอดกระดุมไว้ก่อนละกัน
ก็มีได้หมดแหละขอให้แบบว่ารักจริงว่าล่ะไอ้ยรักจริงว่าล่ะเออ
คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้อาจจะเป็นเนื้อหาที่รุนแรงคำพูดที่ไม่เหมาะสมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาภายในรายการเป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบ กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม NoiDaivo อีกแล้วนะครับวันนี้เราอย่างตามที่สัญญาครับผมเรามาถึงพัทยาทั้งทีนะครับจากที่พี่นอยโพสต์ไปว่าอยากจะชวนพี่แพร R1 นะครับมาดินเนอร์กับพี่นอยสักหนึ่งวันนะครับพูดแล้วยังเขินอยู่เลยครับน้องๆไปเดี๋ยวเราแต่งตัวก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้าบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตะโกนเรียกนะครับแพรแพร แพรถึงแล้วแพรถึงแล้วโอ้ยมันกัดจูกู โอ้หมาที่ไหนครับเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยหมาที่ไหนครับเนี่ยแพรแพรแพรหมาใครเนี่ยแพรเอ้านี่ไงโอ้โหบ้าน
เฮ้ย
อ้าวแล้วทำไมเราแต่งใส่สีเดียวกันเลยเอ้ย
อย่าง โอ้ยเนื้อคู่ครับเนี่ยไอ้อะไรกันเนี่ย ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถโอ้ไม่มาแล้วบ้านแพรไม่มาแล้ว ก่อนที่จะเข้าไปที่ร้านนะครับพี่นอยก็อยากจะบอกความในใจก่อนคือพี่นอย เอฟ ซี พี่แพรมาแบบโคตรนานนะครับผมแล้วก็ติดตามมาโคตรนานแล้ววันนี้มีโอกาสได้กินข้าวดินเนอร์กันก็เลยรู้สึกตื่นเต้นมากเป็นผู้หญิงคนเดียวเลยที่แบบรู้สึกว่าไม่กล้าคุยด้วยแล้วก็เขินเวลาเจอหรือเวลาอะไรอย่างนี้นะครับวันนี้เราก็จะเลี้ยงพี่แพรเลยจัดชุดใหญ่เลยเพราะว่าเราตีตุ่นแตกมานะใครที่อยากเล่นนะ add ไปเลย แอท แอล เก้าหนึ่งแปดนะบอกมาจากช่องพี่นอยได้โบนัสพิเศษด้วยนะถ้าอย่างสมมติเต้ยังไม่เคย add ไปใช่ป่ะ add ไปแล้วฝากเงินครั้งแรกได้โบนัสหลายเท่าเลยแล้วแบบเล่นง่ายๆเลยตีแตกวันนี้พี่น้อยเล่นได้มาเยอะละก็เลยว่าจะมาเลี้ยงพี่แพรเลยละกันแบบชุดใหญ่เลยแบบไม่อั้นเลยสำหรับพี่แพรนะครับผมก็
แค่นอนเล่นเกมใช่ไหม
เล่นเกมเล่นเกมเล่นเกมง่ายๆเลยไอ้ตีตุ่นอ่ะตีตุ่นเคยเห็นไหมที่มันตีกดตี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 
นอน โอ้ โห แค่กดครึ่งเดียวอะ
ใช่ตีทั้งตีทั้งวันใช่ถ้าใครสนใจก็
ได้ตังค์ละ โอ้โห
add ไปเลย แอท แอล เก้าหนึ่งแปดนะครับบอกมาจากช่องพี่ NoiDaivo ด้วยนะครับจะได้สิทธิพิเศษมากมายแล้วก็บริการดีมากนะครับที่นี่นะครับผมแล้วก็ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูเกมเขาหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงไป
แต่ว่ามันโอ้โหเนี่ย ค่อนข้างค่อนข้างต้องมือไวหน่อยนะครับ เพราะว่าหน้าจอมันเลื่อนไปเรื่อยๆนะเออเราควรจะต้องตีให้มันได้แต่ละตัวครบสิบห้าทีนะครับผม โอ้แต่ยังไงไม่รู้เนี่ยตอนนี้เหลือหกสิบเจ็ดสิบแล้วกู เอา รัวรัวเข้า เอาสามสิบได้อยู่ได้อยู่ นะครับ
ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าร้านกันเลยดีกว่าต้องบอกเลยว่าแบบตื่นเต้นมากเอาจริงไม่กล้าจะถามเขาว่าอะไรดีวะ
อืมนั่นดิเขินปะ
เขินดิไม่รู้จะคุยอะไรสวยปะ
สวยดิ
สวยนะเราต้องนั่งกันสองคนมึงมานั่งด้วยได้ป่าวะ
แล้วจูจีสองคนเลย
เขินดิ
โชว์หน่อยไง
เอาจริงถ้าไม่มีแฟนนะจีบแพรไปแล้วเนี่ยเอาแล้วไงแบ่งใจมาอีกสักครึ่งหนึ่งให้แพรละกันสำหรับวันนี้โอ้ยร้านก็ดูดีเกินวันนี้แต่งตัวมาแบบสีแดงเหมือนกันด้วย โอ้ ดูดีดูบรรยากาศดิ
ได้ไหมสวยไหมคะ ระหว่างร้านกับแพรไหนสวยกว่ากัน ไม่น่าถามต้อง นั่งนี้ไหมหรือจะนั่งไหน
นั่งตักได้ไหม
โอ้ยมาเลยค่ะนั่งตักตักคนไหนคนไหนดีคนไหนดีมีหลายตักเลย
สั่งเลยวันนี้แบบจัดเต็มปกติแพรเป็นคนชอบกินอาหารประเภทไหน
ปะ ปกติแพรชอบกินเหมือนอาหารที่มันแบบอาหารเม็ดอะ
อ๋อ
เดี๋ยว แพรเรากินได้หมดทุกอย่างเลยแพรเป็นคนชอบกิน
กินได้ทุกอย่าง
ใช่
ผักอะไรกินไหม
กิน
อ๋อเผ็ดกินน้อยไม่กินผัก
หน่อยอะ เออเดี๋ยวเราจะเอาผักให้หน่อยกิน
แล้วแล้วเผ็ดกินไหม
กินกินได้
น้อยก็ไม่กินเผ็ด พนักงานสวยอย่างนี้ทุกคนนะ
เออเขาน่ารักปะล่ะพนักงาน
เขินปะเนี่ย
เออเอ้ามาไหนบอกมาเดทกับเราไง
อ๋อใช่ใช่
อ่ะยังไงเนี่ยฮะ
ว่าจะเรียกเขามานั่งด้วยเลยนะอ๋อนอกใจไม่ได้เลย
ยังไงเนี่ย เออ
เดี๋ยวผมตั้งกล้องดีๆก่อนดีกว่า เป็นไงบ้างตอนนี้แพรกำลังทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้แพทก็กำลังนั่งดินเนอร์กับนอยไง
โอ้มันจะเขินเกินนะคนดูมันจะเขินนั่นน่ะ
ไม่ใช่
ดีแล้ว
ปกติแล้วเหรอแพรก็จะแบบว่าไปแบบร้อยมาลัยแล้วก็ไปขายตามสี่แยก
อ๋อจริงเหรอมีกี่สาขาแล้วตอนนี้
อุ้ยหลายแยกเลยถ้าเห็นแพรวิ่งวิ่งอย่างนี้นะใช่เลยแพรไปขายแยกในพัทยาเพียบ
มี เหรอ อ๋อมีแฟรนไชส์ไหม เดี๋ยวจะซื้อแฟรนไชส์หน่อยไปขาย
ซื้อไหมเราก็ไปขายด้วยกัน
ใช่อ๋อ
ขายพวงมาลัย
โอ้โหผมเดินน่าจะแบบ <laughs> พวงมาลัยน่าจะหล่น
อุ้ย อุ้ยไม่หล่นหรอกเดี๋ยวแพรหาสเก็ตบอร์ดติดให้แล้วเป็นเป็นแบบว่าแปลกใหม่ที่สุด
เดินงองแงกงองแงก น้อยขี่หลังแพรดีกว่าแล้วก็แพรก็หามไปเหมือนลูกแล้วก็แบบเขาจะได้สงสารไงเออแบบพาคนพิการเขาก็
เออเราก็ไปเคาะกระจกทาหน้าดำๆหน่อยนะเสื้อขาดขาด
ใช่ อ่า ใช่ใช่
เฮ้ยเป็นอาชีพที่ดีอุ้ยมันจะเข้าข่ายมิจฉาชีพหรือเปล่า
อืม ไปหลอกต้มตุ๋นเขาแล้วเอาดีดี
เอออ่าเอาเอาเอาดีๆก็คือตอนนี้นะคะแพรก็ทำงานเกี่ยวกับพวกตัดต่อ creator แบบคิดคอนเทนต์นู่นนี่นั่นเหมือนกันใช่แต่ว่าแพรทำให้กับบริษัทอื่น
เอาใช่เหรอนี่เหรอ อ๋อ
คือไปทำให้กับบริษัทหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับคลินิกเสริมความงามคือแพรไปดูแลทั้งหมดเลยก็คือสำหรับแพรเนี่ยแพรจะมีทีมทำให้แต่ถ้างานของของลูกค้าแพรแพรจะทำให้เขา
อ๋อ อืม อ๋อหมายความว่า
แยกแยกส่วนกัน
หมายหมายความว่าไอคลิปที่แพรลงในช่องใน YouTube ใน Facebook เนี่ยคือ
แพรมีทีมงานตัดต่อให้
อ๋อมีอีกคนนึงแต่ว่าหน้าที่การงานหลักก็คือทำของคลินิกก็คือจะทำเกี่ยวกับรีวิวคนนู้นคนนี้
ใช่มี ใช่ ใช่ใช่แพรก็จะแบบว่าทำทั้งตัดวิดีโอนู่นนี่นั่น create
ตัดเป็นด้วยเหรอ
ใช่ค่ะตัดเป็น
ตัดเป็นถ่ายเองด้วยมะ
ก็ ใช่ถ่ายเองตัดเองใช่ของคลินิกคือของคือปกติแพรทำได้หมดทุกอย่างเลยแต่งภาพถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนู่นนี่นั่นรู้หมด
หมดเลยเหรอ แต่งภาพได้ด้วย
ได้ได้ได้
แต่ง
Premiere Photoshop
Photoshop ได้
ใช่ได้หมดเลย Illustrator นู่นนี่นั่นได้หมด
แล้ว แต่งงานได้ไหมครับ แต่งงานได้
ขอเลยไหมคะอ่ะในแวนละ
เดี๋ยวถอดกระดุมไว้ก่อนละกัน เป็นหัวเพชร แล้วงานอดิเรกอะ
งานอดิเรกก็นี่ไงที่ทำปั่นๆอะไรลงเฟซลง YouTube ให้น้องๆประมาณนั้น
อ๋อลงเฟซเนี่ย อ๋อ แล้วแบบกว่าเราจะถ่ายแบบแต่ละช็อตหนึ่งนี่เราแบบเตรียมงานเยอะไหมแบบ เพราะว่านอยเห็นภาพที่ถ่ายมันไม่ มันเหมือนจะเป็นภาพที่ธรรมดานะ แต่มันดูมันดูมีเบื้องหลังใช่มันเช่นแบบเทโค้ง
ไม่ธรรมดาใช่ไหมแต่ละแต่ละช็อต
รูปเทโค้งอะไรเงี้ย มันไม่ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่มันจะเทได้มันมันมีการเซตการเตรียมอะไรเงี้ยไหม
อืมอืมอืม อืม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  มีมีมีทุกอย่างมันต้องมี story สำหรับแพรนี่ทุกอย่างคือต้องงานเตรียมงานเซตหมดใช่
เหรอ ลองยกตัวอย่างแบบชัดๆสักหนึ่ง
ก็อย่างยกตัวอย่างไอ้ที่นอยบอกเทโค้งนั่นแหละคือตอนแรกเทโค้งอะแพรตั้งใจจะไปถ่ายงานก็คือถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วทีนี้เราก็ต้องคิดหนึ่งว่าเวลาเราลงอะเราเหมือนกับว่าแพรจะมองว่าเราจะไม่ดูถูกคนดูเว้ยเวลาเราทำอะไรเราต้องทำให้เขารู้สึกว่า
อ่า อ่า อ๋อ
เฮ้ยเขาได้อะไรบ้างกับการที่เขาเห็นรูปเราหรือได้ความสนุกตลกหรือได้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับรูปอ่าบางทีก็เป็นไอเดียทีมงานนะบางครั้งก็เป็นไอเดียทีมงานบางครั้งก็เป็นไอเดียเราเราช่วยๆกันคิดเขาก็เลยแบบเฮ้ยเอารถมาเทดูไหมแบบทำเหมือนเหมือนเทโค้งแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องหาอะไรมาลองมาเสริมที่เห็นแล้วตัดต่อเอานะคือ
อืม ได้รอยยิ้ม ช่วยๆกันคิด
retouch จริงๆอ่ะมีโฟมมาลอง
อ้าวเหรอ อ๋อโฟมมาลอง
ใช่ลองแล้วเทลงไปแล้วแพรก็เทแล้วให้น้องอีกคนนึงอ่ะช่วยดันรถอยู่ข้างหลังแล้วนอกนั้นคือการ
อ๋อ
retouch หมด
ตัดออกหมดเลย
ใช่ retouch ให้ดูว่าเหมือนเราเทลงจริงๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างจะใช้เทคนิคการตัดต่อส่วนใหญ่จะเป็นประมาณเสียงอะไรแมงหวี่เหรอน้อย
อ๋อ โดน โดน เพิ่งโหโดเพิ่ง
อะไรโดน
เนี่ยเพิ่งโหเพิ่งเพิ่งเห่อ
โดน
เพิ่งเห่อโดน
เพิ่งเหอะเพิ่งเหอะเพิ่งเหอะใจเย็น
เอาแบบเอาแบบ ค่อยๆออกไปอย่างนี้ได้ปะ
อี
ชั่วโมงบินถึงยังเนี่ย
ถึงถึงหรือยังถึงหรือยังนักบินอะ
ถึงพอที่จะทำภาพแบบนี้ยัง โอ้งงแงงงงแงกจะชนกูไหมเนี่ย โดน
ถ้าสักพักหนึ่งคุยคุยกันอยู่แฟวแพ้กระจุยไปข้างหลังก็คือโดนชนนะคะ
นี่นี่นี่
โดนชนจริงๆดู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 โดนมาแล้วโดนมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยหวัดดี
โดนมาแล้ว เอ้ย นี่
เฮ้ยน่ารักนะมันงอกแงกงอกแงกอะ
มาแล้วมาแล้ว ไม่ งองแงก จริงๆมันต้องบิน smooth แหละ แต่ไอ้งองแงกน่าจะอยู่ที่คนขับ
เห็นไหมจะเห็นอัดเราไว้ตลอดเวลาเหรอใช่ไหมเขาอัดเราไว้ตลอดปะ
อันนี้อัดยังเต้
เออเออเออ
ไอ้ไหวปะเนี่ย เมาปะเนี่ย คนขับโดน
ชอบอ่ะ
อ่ะ โอ้โห ดีเกิน
โอ้โหแล้วก็หลุดไปเลย
นี่มัน production ใหญ่ปะเนี่ย นี่ อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คือเขาบอกว่ามันเป็นอะไรนะอะไร rainbow rainbow สักอย่างมันคืออะไรนะคะชื่ออะไรนะอันนี้ After Rain
อ๋อ
After Rain ชื่อเพราะมากเลยไม่รู้จะอร่อยไหม
เราสั่งไปกี่อันนะ อีกอันนึงอะไรนะ
อีกอันนึงเป็น mock blue blue อะไรนะบัวบัวอะไรสักอย่างเฮ้ยขอชิมก่อนได้ไหม
โอ้โห สวยมากเลยอยู่ในกล้อง
แพ้สวยเหรอ
ใช่ สวยมากเลย
จริงเหรอ <laughs> นึกว่าจะเล่นมุกเป่าแก้ว
แต่คนดูเขินนะเนี่ย เอาจริง
สวยไหม
เรายังเขินเลย
อันนี้ก็สวยนะดูของเขาดี
เอาจริงนะ ตอนนี้แบบเขินมากเลย คือไม่กล้ามองหน้าเลย คือแบบ อ่ะ ดูผ่านกล้องแล้วกันน้องๆ
เขินทำไมอ่ะ
โอ้ปกติมาแต่แบบเซอร์เซอร์
เออ
ลุคนี้มาแบบโอ้โหลุคนี้แปลกตามากแบบ
จริงเหรอคือมาปกติมาแบบซื้อเลย
คือปกติมาแบบชิลๆสายแบบ biker อะไรอย่างงี้
เออขี่รถ
แบบโอ้โห มารอบนี้ครับสวยน่ารักมากเลยโอ้โหตรง นี่ให้น้องๆน้องๆอยากจะถามอะไรพี่แพรก็คอมเมนต์มาที่คอมเมนต์นี้นะครับปกติแล้วแพรชอบเป็นแบบผู้ชายสเปคประมาณแบบหัวทองทองไหม
จริงๆแพม
หัวทองทองเป็นนักแข่งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
แหม
cast เกมด้วยบางทีอะไรเงี้ย
แหม
แล้วก็แต่ว่าตอนนี้เขาก็เดินไม่ค่อยแข็งแรงนะมันมีสเปคประมาณนี้ไหม
ก็มีได้หมดแหละขอให้แบบว่ารักจริงว่าล่ะ
เอ้ย
ไอ้ยรักจริงว่าล่ะเออ้
โอ กูว่าตายคนดูตายกูด้วย
แพรไม่มีสเปคเอาจริงๆนะแพรเป็นคนไม่มีสเปคยังไงก็ได้ขอให้แบบว่าคุยกันเข้าใจมากกว่าเอออาศัยความเข้าใจกันเพราะว่าแพรเป็นคนแบบว่า
อือฮึ อืม คุยไม่ค่อยเข้าใจ
เออถ้าไม่ค่อยเข้าใจก็จะเป็นแบบยังไงภาษาอื่นเนี่ยเหรอ
เออ
อะโบอะเบอะเปเชอะโชเชเชเช <laughs> ไม่เข้าใจละ
อะไรนะ โอ้โห
ไม่ยังไงก็ได้ก็เป็นคนง่ายๆชิวๆแบบนี้แหละ
จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าผู้ชายจะต้องปรับตัวเข้าหาเรานี่เขาต้องยอมรับในเรื่องอะไรบ้างไหม
อย่างแรกเลยต้องรับให้ได้ว่าแพรเป็นคนแบบแบบอย่างเงี้ยไม่เต็ม <laughs>
<laughs> เออ
คือต้องต้องเป็นคนที่ต้องประประมาณว่าไหนอะแพรชอบคนที่อารมณ์ดี
อืม
เออถ้าไม่อารมณ์ดีเดี๋ยวแพร
ขำทั้งขำทั้งวันนี้เหรอ
เออเดี๋ยวแพรจะทำให้อารมณ์ดีเอง
อ๋อ
<laughs> ก็คือแบบต้องต้องอารมณ์ดีระดับหนึ่งเพราะไม่งั้นมันจะอยู่กับเรามันก็จะมุกแป๊กไหมถ้าอารมณ์ไม่ดีอะ
อ๋อต้องสามารถตบมุกกับเราได้
เออจริงๆไม่ต้องตบก็ได้แต่ว่า แบบโอเคแพรเล่นมุกไปเหมือนถ้าแพรถามเล่นเล่นมุกกับนอยไปเงี้ยแต่ถ้านอยตอบไม่ได้แพรก็จะแบบว่าเล่นเองแบบ
อ่า เออก็ยังก็ยังดันทุลังเล่นต่อให้ใช่โอเค
เอออะไร เออก็ยังนะทุรันเล่นเล่นต่อเล่นต่อไม่เป็นไรเดี๋ยวแพรเล่นเอง
เออ แสดงว่าผู้ชายที่จะเข้ามาอยู่กับพี่แพรนะครับจะต้องมีความสุขแน่นอนนะครับผมว่าตอนนี้เริ่มเครียดแล้วครับผม
เออจะสุขหรือจะเครียด
อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ
อันนี้คือบินเองบินแบบแมนนวล
โอ้สุดจัดเลย
บินบินเองบินแบบแมนนวล
อัดอยู่ไหมนี่อัดอยู่อัดอยู่นะโอเค
เฮ้ยขอดูโดรนหน่อยดีอยากเห็นอะ
นี่เพิ่งซื้อมาเมื่อวานชั่วโมงบินคนนี้น่าประมาณสักอ่าถ้านับเป็นชั่วโมงก็ประมาณสักห้านาที
เฮ้ย ห้านาทีได้ไหม
อันนี้ก็ประมาณสิบนาที
สิบนาที
มีน้อยนานสุดประมาณสิบสองนาที
นี่นานสุดแล้วชั่วโมง
ชนสามรอบสิบสองนาทีเนี่ยชนสามรอบ
จริงเหรอเฮ้ยถ้า
แล้วก็สัญญาณหายกลางอากาศรอบนึง
มันจะมีวิธีบินโดรนที่ถูกต้องนะทุกคน
อ่ะมาฟังกันเลยจริงจังเลยจริงจังเลยถือกล้องจริงจังเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล one two three โอ้โหภาพมุมสวยมากทุกคนโอ้โหแบบโอ้โหตีลังกาก็มาโอ้โหโอ้โหตีลังกาออกมา
โอ้นี่ อันนี้นะครับสเปคพี่แพรก็จะประมาณนี้ครับอันดับแรกต้องยอมรับกับพี่แพรตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับบางทีเขาจะมีอารมณ์ที่แบบเออเล่นเองเหมือนแบบเล่นกับแม่สื่อนะครับอ๋อ
เขาเรียกว่าเป็นวิธีบินโดรนที่ถูกต้องมันต้องบินอย่างนี้เว้ยถ้าเราไปปล่อยให้บังคับรีโมทเว้ยมันมันไม่มันมันต้องบินเองอยากถ่ายแล้วเอาเขาของเขาจะพังไหมเนี่ยก็ไม่ได้ลืมดูเลยก็เล่นของเขาซะเฮ้ยน้องน่ารักน้องปลุกเสกหรือยังปลุกเสกหรือยัง
ยังเลยต้องเจิมหน่อย เนี่ยปลุกเสกตะคงตะบาดไปหมดแล้ว
อุ้ย
feel ดีมากเลยน้องๆ มันเป็นแบบเนี่ยร้านบรรยากาศก็ประมาณนี้นะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น
นี่ฝั่งนี้สวยมาก แล้วก็มีนี่ด้วยนะ มีหิ่งห้อย
เออหิ่งห้อยโอ้โหสวยเกิน
หิ่งห้อยพันปี
นอยไม่อยากคิดเลยว่าถ้าบรรยากาศตอนที่แบบหน้าหนาวแล้วเป็นหมอกตรงนี้มันน่าจะสวยนะ
จริง ถ้าสมมติมันมีเป็นหมอกตรงเนี้ยมันจะแบบโอเคมากๆเลยอะ
อืม เอาหมอกหมอกเสกหมอกมา เสกหมอกมา
อ่ะบอกมาหนึ่งสอง
หมอกมา หมอกมาสตูเรานี่สั่งได้ทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวชิมมันจะนึกชื่อออกเลย
ชิมสิ
พี่ครับชื่อว่าอะไรครับ
เฮ้ยมันมีมันมีอยู่ในเมนูนะแพรเห็น
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเอากระถินมาให้กินด้วยเหรอ
ไหนกระถินเหรอ กินได้นะ มันเป็นสมุนไพรเว้ยน้อย
อันนี้สมุนไพรเหรอ
เออ
น้องไม่กินผักไม่เป็นไร น้องอันนี้พี่สั่งอะไรกี้ไปมันคืออะไรครับ
อันชันพี่
บูบูอัญชัน
เออใช่ใช่
อันนี้ดอกอะไรครับ
เนี่ยพี่เห็นไหมเนี่ยแถวเนี้ย
อ๋อ ตรงหญ้าตรงนี้เลยเหรอ
เด็ดมา
ของหมดตัวนี้ของหมด
แล้วอันเนี้ยครับ
แตงโมวะ
แตงโม อันนี้มันกินได้ไหมครับหรือมันประดับ
กินได้ ไม่ต้องชิมไม่ต้องชิม
มันมี Blue Passion มี Blue Mojito Blue Mojito เออใช่
แต่รสชาติดี อันนี้คือน้ำอะไรนะครับบูโมนิโต้
อ่า โมฮิโต้
อันนี้บูมอนิเตอร์ โอ้โห
ขอบคุณค่ะ พี่คะเดี๋ยวขอหลอดด้วยนะคะ อีกหลอดหนึ่ง
ได้ครับ
มาแล้วหน่อย
อืมตอนนี้อาหารของเรามาสองอย่างแล้ว
มีมีของโปรดหน่อย
อันนี้แพรกินป่ะ ปกติแพรเป็นคนกินแบบ
กินของโปรดแพรเหมือนกัน
ซาซิมิป่ะ
ใช่กินค่ะ กินแพรชอบมากแซลมอน
อื ม
สวยไหม
อ๋อ ส้มตำไทย
ใช่ตำไทย
ก็ยังออกมาหน้าตาดีอ่ะ
เออหน้าตาดี
สวยอ่ะ
คนสั่งหน้าตาดีอะไรก็หน้าตาดี
เดี๋ยวแม่มาแล้ว อยากจะบอกว่าอันนี้เป็นลูก เอ่อ ลูกสะใภ้ใหม่คนใหม่ ดูที่แม่จะพูดว่าไง
สงสารไหมสงสารไหม
คือเราชอบพูดเล่นกับแม่แบบพูดอะไรไม่จริงอ่ะ พูดเล่นๆแบบขำๆไม่ค่อยดูเพราะแม่จะ
จนแม่ก็ไม่เชื่อแล้วใช่ไหมแม่ก็เลยบอกฉันฉันไม่เชื่อแกแล้ว
แม่ไม่เชื่อแล้วตอนนี้ แม่ไม่เชื่อแล้ว ตอนนี้คือแบบอะไรก็ไม่เชื่อจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
เออ
ต้องย้ำนี่ อันนี้เมนูอะไรครับ
อันนี้พาสต้าคาโบนาร่าค่ะ
นี่ไงที่แพรสั่ง อ๋อพาสต้าคาโบนาร่าเส้นอะไรนะ
อุ้ยน่ากินมากสปาเกตตี้อุ้ยดูดิน่ากินมากเลยอ่ะ
สปาเกตตี้ค่ะ
คือแบบว่าไม่ได้ขายนะคะ ไม่ไม่ได้มีใครจ้างนะคะอันนี้ไม่ได้จ้างแต่อยากแนะนำจริงๆว่าถ้าใครอยู่แถวพัทยาใช่มาเที่ยวแบบแนวแบบครอบครัวเนาะมากับแฟนกับเพื่อนชิลๆนั่งเล่นอย่างเงี้ยพี่มากินที่นี่
มันบรรยากาศดีอะเนาะ อืม อืม
ดีมาก
โอ้สวยอะ
ปักหมุดไม่ดูแม่เลย
นี่ อันนี้แฟนใหม่หน่อยแม่
อืม
เอ้าไม่เชื่อเหรอ
มืด มืดมาก
เอ้า
แม่ไม่ฟัง
ไม่ไม่เชื่อเหรอ
อ่ะครับเนี่ย
อันนี้แฟนใหม่
เหนื่อยเลย
ชื่อแพร
สวัสดีค่ะแม่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทักแฟนใหม่หรือยังไงแม่ก็ไม่รู้
เอ้ย
แม่บอกประมาณเนี้ย
แม่ก็ไม่ค่อยเชื่อแล้วตอนนี้
แม่จะบอกว่าแบบว่าเข้ามาได้ยังไงอะยังไม่สวยอย่าเพิ่ง
อ่ะ เอายังไม่ใส่โอ้โหดูครับคนดังครับ
อย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้งพี่ไป สัญญาจะกลับตัวปรับปรุงหัวใจได้โปรดอย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้งพี่ไป